ครับ สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเริ่มร้อยมาลัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังของการร้อยมาลัยตุ้มแบบไม่มีลายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นจำนวนแถวนะครับ ฝั่งขวาเป็นจำนวนกลีบนะครับ เราจะเรียกแถวหรือว่าชั้นก็ได้นะครับผม เรามาเริ่มจากชั้นที่ 1 ก่อนนะครับ ชั้นที่1นะครับ ก็จะมีทั้งจำนวนกลีบดอกไม้จำนวน 5 กลีบนะครับ ชั้นที่2นะครับ ก็จะเป็น 6 กลีบนะครับ ชั้นที่3นะครับ7กลีบนะครับ ชั้นที่4ก็เป็นกลีบกุหลาบนะครับ7กลีบ และ ชั้นที่5นะครับ8กลีบ ชั้นที่6 8กลีบนะครับ ชั้นที่7 9นะครับ ชั้นที่8 9นะครับ ชั้นที่9 9กลีบนะครับ แล้วก็ชั้นที่10นะครับ8กลีบนะครับ ชั้นที่11 8กลีบนะครับ ชั้นที่12 7กลีบ ชั้นที่13 7กลีบนะครับ แล้วก็ชั้นที่14 6กลีบ และชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นข้างบนสุดก็คือ ใช้จำนวน5กลีบเหมือนชั้นที่1นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มร้อยกันเลยนะครับ ครับวัสดุที่เราจะใช้ในการร้อยในวันนี้นะครับ ก็คือกลีบดอกเฟื่องฟ้านะครับ ก็ ถ้าเราไม่สามารถหากลีบดอกกุหลาบได้นะครับ กลีบดอกเฟื่องฟ้าก็เป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนในการเตรียมอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราต้อง นำกลีบนะครับ มาซ้อนกันก่อนนะครับ2ชั้นนะครับ แล้วก็ วางเรียงไว้นะครับ เพื่อให้สะดวกในการหยิบจับใช้งานนะครับ อันนี้อาจารย์เตรียมมาแล้วเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับ ก็ยังสดอยู่เลยนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะเตรียมยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่เขาก็มีความทนทานในการเก็บรักษานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจในการนำมาประดิษฐ์นะครับ ครับ แล้วก็มาเริ่มร้อยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ร้อยแป้น ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูในชั้นที่1นะครับ ในชั้นที่1นะครับ เราร้อยจำนวน5กลีบนะครับ เราก็พับจับจีบนะครับ แล้วก็ร้อยลงไปนะครับส่งกลีบนะครับประมาณ 1.7 เซนนะครับส่งกลีบนะครับยาวประมาณ 1.7 เซนนะครับ ชั้นที่1นะครับเราร้อยไปนะครับจำนวน5กลีบนะครับ ตามผังนะครับ ชั้นที่1ร้อยลงไป5กลีบนะครับ แล้วเราก็จัดช่องไฟนะครับ จัดระยะห่างของกลีบหรือว่าช่องไฟเนี่ย ให้เท่ากันนะครับ ครับต่อมานะครับในชั้นที่2นะครับชั้นที่2เราร้อย ทั้งหมดนะครับ6กลีบนะครับชั้นที่2 6กลีบ ส่งกลีบให้ยาวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ชั้นที่2นะครับร้อย6กลีบ นะครับในชั้นที่2นะครับใช้กลีบเฟื่องฟ้านะครับ6กลีบนะครับ เริ่มต้นกลีบแรกนะครับต่อจาก กลีบสุดท้ายนะครับของชั้นที่1เลยนะครับ แล้วเราก็ร้อย เรียงไปเลยนะครับกะช่องไฟนะครับให้ ระยะห่างใกล้เคียงกันนะครับ ในชั้นนี้นะครับจะมีกลีบเฟื่องฟ้าจำนวน6กลีบนะครับ ครับต่อมาในชั้นที่3นะครับส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่2เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้จำนวนกลีบดอกไม้นะครับจำนวน7กลีบนะครับในชั้นที่3นะครับ กลีบแรกนะครับเราร้อยลงไปนะครับลงในจุด ที่ต่อจากชั้นที่2นะครับแล้วก็กะนะครับ ร้อยลงไปนะครับ ให้ ครบ7กลีบใน1ชั้นนะครับอย่าให้เกินนะครับ ครับในชั้นที่4นะครับ ร้อยกลีบดอกไม้นะครับจำนวน7กลีบนะครับ ส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่3เล็กน้อยนะครับ ชั้นนี้เราวางกลีบดอกไม้สับหว่างกันกับ ชั้นที่3ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีจำนวน7กลีบเท่ากันนะครับ ครับในชั้นที่5นะครับใช้กลีบดอกไม้จำนวน8กลีบนะครับส่งกลีบให้ยาวกว่าชั้นที่4เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เริ่มกลีบที่1ต่อจากกลีบสุดท้ายนะครับของชั้นก่อนหน้าเลยนะครับ แล้วก็ร้อย เรียงไปเลยนะครับ ให้ได้จำนวน8กลีบใน1ชั้นนะครับ ก่อนขึ้นชั้นต่อไปนะครับเรา นำวัสลีนนะครับทาที่เข็มหน่อยก็ได้นะครับ จะได้รูดออกง่ายนะครับเวลาเรารูดออกจากเข็มนะครับ ในชั้นที่6นะครับเราก็ใช้กลีบดอกไม้นะครับจำนวน8กลีบนะครับ ส่งกลีบให้ยาวขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ร้อย สับหว่างกันได้เลยนะครับเพราะเป็นจำนวน8กลีบ เท่ากันนะครับ ต่อมาชั้นที่7นะครับใช้ กลีบดอกไม้9กลีบนะครับ ในชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ส่งยาวที่สุดแล้วนะครับ ถ้าดูตามผังนะครับ ชั้นที่มี9กลีบเนี่ยคือชั้นที่ส่งยาวที่สุดแล้วก็ เราเลือก ส่งให้เท่าๆกันนะครับ9กลีบ นะครับ ชั้นที่ 8 ใช้ 9 กลีบ ส่งกลีบเท่ากับชั้นที่ 7 ร้อยสับหว่างกันได้เลยนะครับ ก็คือชั้นที่ 7 8 9 นี่เราส่งกลีบยาวเท่ากัน แล้วก็เป็นจำนวนชั้นที่ส่งกลีบยาวที่สุดของมาลัยตุ้มนะครับ ในชั้นที่ 9 นะครับ เราก็ใช้กลีบดอกไม้ 9 กลีบนะครับ ส่งกลีบเท่ากับชั้นที่ 8 นะครับ ร้อยสับหว่างกันไปเลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นต่อไปอย่าลืม ใช้วัสลีนนะครับ ทาที่เข็มด้วยนะครับ ครับถ้าดูตามผังนะครับ ชั้นที่ 9 จะเป็นชั้นที่ 7 8 9 นะครับ จะเป็นชั้นที่ส่งกลีบที่ยาวที่สุดนะครับ ต่อมานะครับในชั้นที่ 10 นะครับ เราก็ค่อยๆส่งกลีบให้สั้นลงแล้วนะครับ โดยใช้กลีบเฟื่องฟ้าหรือกลีบดอกไม้ 8 กลีบนะครับ อันนี้ใช้ กลีบดอกไม้ 8 กลีบนะครับ ชั้นที่ 10 นะครับ ส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับ ให้สั้นลงเล็กน้อยกว่าชั้นที่ 9 นะครับ จัดโดยรอบนะครับ จัดวางเรียงกลีบโดยรอบกะให้ได้ 8 กลีบใน 1 ชั้นนะครับ ในชั้นที่ 11 นะครับ ส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับ ใช้จำนวน 8 กลีบนะครับ สับหว่างกับชั้นที่ 10 ครับ ชั้นที่ 12 นะครับ ร้อยกลีบดอกไม้จำนวน 7 กลีบนะครับ ส่งกลีบให้สั้นกว่าชั้นที่ 11 เล็กน้อย นะครับเรา จัดกลีบทั้ง7กลีบของเรานะครับ ให้อยู่ในรอบบงพอดีนะครับ ครับในชั้นที่13นะครับส่งกลีบให้สั้นลงเล็กน้อยนะครับใช้กลีบดอกไม้จำนวน7กลีบนะครับ สับวางกับชั้นที่12นะครับที่มีกลีบดอกไม้7กลีบเช่นเดียวกันนะครับ ในชั้นที่14นะครับใช้กลีบดอกไม้6กลีบนะครับ ส่งกลีบให้สั้นลงกว่าชั้นที่13เล็กน้อยนะครับ และในชั้นสุดท้ายชั้นที่15นะครับ ร้อยกลีบดอกไม้นะครับจำนวน5กลีบนะครับ ส่งกลีบสั้นสุดนะครับ เราก็จะได้มาลัยตุ้มนะครับ จำนวน15แถวหรือ15ชั้นนะครับแล้วก็ร้อยแป้นปิดนะครับเตรียมประกอบเป็นมาลัยต่อไปนะครับ การประกอบมาลัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ รูดแป้นออกจากเข็มนะครับ ใช้ดอกบานไม้โรย1ดอกนะครับ ร้อยปิดแทนแป้นนะครับ ทางด้านบน และด้านล่างนะครับ แต่ว่าดอกที่อยู่ด้านล่างนะครับให้เราตัดนะครับส่วนยอดของดอกบานไม้โรยออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เวลาเราผูกมัด ได้กับอุบะนะครับจะได้ปิดได้เนียนสวยงามนะครับ ปิดได้เนียนได้เรียบร้อยสวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ หลังจากนั้นนะครับ ร้อยด้ายนะครับใส่เข็มนะครับ ใช้3เส้นนะครับทบเป็น6เส้นนะครับ และใช้วัสลีนนะครับ ทาให้ทั่วด้ายนะครับ ส่วนขั้นตอนการรูดนะครับเราก็ใช้ มือซ้ายจับประคองนะครับ มือขวาจับคีมนะครับ แล้วก็ออกแรงดึงพร้อมๆกันนะครับ แล้วเราก็ตัดด้ายที่ก้นเข็มออกนะครับ และผูก อุบะนะครับกับตัวมาลัยนะครับ ถ้าหากด้ายเยอะเกินไปนะครับเราตัดออกนะครับ ให้เหลือ3เส้นนะครับปมจะได้ไม่ใหญ่มากนะครับ นะครับผูกอุบะกับ ตัวมาลัยให้เรียบร้อยนะครับ ผูกทบหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ตัดด้ายออกนะครับ และส่วนบนนะครับ เราก็ ผูกโบนะครับ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับมาลัยตุ้มชำร่วยแบบที่1นะครับ